สวัสดีครับเพื่อนๆ The Teller เมื่อเราได้พบกับอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ เราก็จะมักหันไปหาวิทยาศาสตร์ให้มาเป็นตัวช่วยในการอธิบาย แต่บนโลกนี้ก็ยังมีสิ่งต่างๆ มากมายที่วิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถอธิบายได้ และนี่คือ 9 เรื่องลึกลับที่วิทยาศาสตร์ยังคงอธิบายไม่ได้ ซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ รอยเท้าไดโนเสาร์และมนุษย์ การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณแม่น้ำในรัฐเท็กซัส โดยมีการค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์มากมาย ซึ่งนักวิจัยได้พบรอยเท้าที่มีขนาดแตกต่างกันหลายรอย และบางรอยนั้นก็มีขนาดที่ไม่เหมือนของไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่ามันคือรอยเท้าของมนุษย์ ซึ่งปรากฏเคียงข้างกับรอยเท้าของไดโนเสาร์ หรือว่านี่จะเป็นข้อบ่งชี้ว่ามนุษย์อยู่อาศัยร่วมยุคกับไดโนเสาร์ในอดีต หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่เรานั้นยังไม่ค้นพบก็เป็นได้ ดาบอูฟเบิร์ต ชาวไวกิ้งมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในเรื่องของความดุร้ายและการยึดครองดินแดนต่างๆ ถึงแม้ว่ายุคของชาวไวกิ้งนั้นจะจบลงไปกว่าพันปีแล้ว แต่ก็ยังมีสิ่งของบางอย่างที่ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างเช่น ดาบอูฟเบิร์ต โดยเจ้าดาบยาวเล่มนี้เคยเป็นของชาวไวกิ้งที่อาศัยอยู่ยุโรปตอนเหนือ และสิ่งที่ทำให้ดาบเล่มนี้พิเศษนั้นก็คือ องค์ประกอบของคาร์บอนในดาบที่ถูกจัดเรียงอย่างสมบูรณ์แบบทำให้มันไม่หักไม่งอง่ายๆ โดยดาบเหล่านี้ไม่ได้ถูกโชว์โดยชาวไวกิ้งทั่วๆไป แต่เป็นสำหรับชาวไวกิ้งชนชั้นสูงเท่านั้น ในปัจจุบันดาบเหล่านี้มีราคาอยู่ที่ประมาณ 24,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในสมัยนั้น การจะสร้างดาบคุณภาพสูงแบบนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เอาเลย แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ทราบว่าชาวไวกิ้งสมัยก่อนสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง ในตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็มีแต่ต้องรอคำตอบกันต่อไปนั่นเอง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่หักและไม่งอง่ายๆนั้นก็คือ แว่นถนอมสายตาจาก Ophtus ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์และคนที่อยู่หน้าคอมเป็นเวลานาน ด้วยตัวเลนส์ที่ช่วยตัดแสงจากหน้าจอ และขาแว่นที่บิดได้ไม่หักไม่งอ สามารถสั่งซื้อแว่น Ophtus ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และใส่โค้ด The Teller เพื่อรับส่วนลดได้ด้วยนะครับ อุกาบาตของมนุษย์ต่างดาว ในหนึ่งปีนั้น โลกของเราจะถูกอุกกาบาตจำนวนประมาณ 6,100 ลูก พุ่งเข้ามาชนที่ผิวโลก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินอุกกาบาตธรรมดา ที่จะถูกนักสะสมเอาไปเก็บสะสมเอาไว้ แต่ว่าในปี 1984 อุกกาบาตที่มีชื่อว่า ALH 84001 ได้พุ่งเข้าสู่ผิวโลก ซึ่งคาดการณ์กันว่ามันมีอายุประมาณ 4,100 ล้านปี จากการตรวจสอบอย่างละเอียด นักวิทยาศาสตร์ก็ได้พบสิ่งประหลาดบนพื้นผิวของหินก้อนนั้น นั่นก็คือซากฟอสซิลของแบคทีเรีย ถึงแม้ว่าจะนำไปศึกษาอีกมากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่พบนั้นคืออะไรกันแน่ มันอาจจะเป็นซากแบคทีเรียจริง ๆ หรืออาจจะเป็นร่องรอยของมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ แต่การที่จะได้คำตอบจริงๆนั้น เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็คงต้องรอเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่านี้ในการตรวจสอบในอนาคตนั่นเอง ถ้ำหลงโหยว เพื่อนๆเคยคิดกันไหมว่า ในอดีตการอาจจะมีอารยธรรมที่มีเทคโนโลยีก้าวไกลกว่าในยุคปัจจุบันก็เป็นได้ ถึงมันจะฟังดูตลก แต่ในเวลาของจักรวาล มนุษย์ยุคใหม่เพิ่งจะเกิดมาได้เพียงไม่นานเท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปได้ที่บรรพบุรุษของพวกเราอาจจะมีวิทยาการที่ก้าวหน้ากว่าสมัยนี้ แต่ทั้งหมดก็ต้องสูญสิ้นไปด้วยคลื่นทะเล หรือไม่ก็ถูกฝังอยู่ใต้ดิน โดยถ้ำหลงโหยวเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของอารยธรรมชั้นสูงในสมัยก่อน ซึ่งสิ่งก่อสร้างใต้ดินแห่งนี้ถูกค้นพบในประเทศจีน และถูกสร้างมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 ปีก่อน โดยมีการค้นพบอุโมงค์ถึง 36 แห่ง ซึ่งกินพื้นที่ไปถึง 30,000 ตารางเมตร ในอุโมงค์แต่ละแห่ง มีการแกะสลักเป็นรูปภาพต่างๆ และมีการจัดสรรพื้นที่ออกเป็นห้องต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือ ความพิถีพิถันของรูปสลักที่ยังคงอยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์แบบ ดูเหมือนกับว่ายิ่งมนุษย์เราค้นพบมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีคำถามมากขึ้นเท่านั้น ตุ๊กตาหินนำป่า นี่คืออีกหนึ่งปริศนาที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์สับสนมานานกว่าทศวรรษ ก็คือตุ๊กตาหินนำป่าที่ถูกค้นพบในปี 1889 ในเมืองนำป่า รัฐไอดาโฮ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยตุ๊กตาหินตัวนี้ถูกพบโดยบังเอิญในขณะที่คนงานกำลังขุดดินลึกลงไป 295 ฟุต ก็ได้พบกับตุ๊กตาหินตัวนี้อยู่ในกองดิน ซึ่งเชื่อกันว่าในชั้นดินที่กำลังขุดกันอยู่นั้น อาจจะมีอายุถึง 2 ล้านปีกันเลยทีเดียว ทำให้การค้นพบตุ๊กตาตัวนี้เกิดเป็นคำถามขึ้นอย่างมากมาย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะอาศัยอยู่ในช่วงเวลานั้น และถึงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ พวกเขาจะรู้วิธีใช้เครื่องมือในการปั้นตุ๊กตาหินอย่างนั้นหรือ หรือนี่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่มีตุ๊กตาตกลงมาตามรอยแยกของดิน และร่วงลงมาจนถึงชั้นดินนี้ ไม่มีใครสามารถตอบคำถามนี้ได้ และความลึกลับของตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังคงอยู่ต่อไปนั่นเอง ราชาหนู ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่า ภาพต่อไปนี้อาจจะไม่ใช่ภาพที่น่าดูสักเท่าไหร่นัก นี่ก็คือปรากฏการณ์หายากที่จะเกิดขึ้นในอาณาจักรของหนู โดยมันเกิดจากการที่หนูหลายตัวนั้นเกิดหางพันกัน และก็ตายลงเพราะไม่สามารถขยับไปไหนได้ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือซากของหนูที่นอนตายเหมือนกับพิธีกรรมอะไรสักอย่าง แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ได้ แต่ก็มีการสมมติฐานเอาไว้ว่า มันอาจจะเป็นข้อบกพร่องตั้งแต่เกิด หรืออาจจะเป็นตอนที่พวกมันนั้นรวมตัวกันเพื่อจะสร้างความอบอุ่น และอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ อาจจะเกิดจากของเหลวเหนียวบางอย่างที่ถูกขับออกมาจากผิวหนังของหนู ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ตัวติดกันเช่นนี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราอาจจะเคยได้พบกับปรากฏการณ์เหล่านี้อยู่เพียงไม่กี่ครั้ง และก็แน่นอนว่ามันยังคงไม่มีคำตอบ แล้วเพื่อนๆทุกคนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูเหล่านี้กันแน่ แผนที่ปิริริส นี่คือแผนที่จากหลายร้อยปีก่อนที่ถูกเขียนขึ้นมาจากการล่องเรือ ต่างจากแผนที่ปัจจุบันที่ถูกสร้างขึ้นจาก GPS ปกติแผนที่เหล่านี้จะไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่ จนกระทั่งมีการค้นพบแผนที่ปิริริส โดยแผนที่โบราณนี้ถูกเขียนขึ้นมาโดยนักเขียนแผนที่ชาวตุรกีที่เป็นที่รู้จักในชื่อปิริริสในปี 1513 ในการเขียนแผนที่ครั้งนี้เขาจะต้องนำแผนที่จากยุคอดีตกว่า 20 แผ่น และเอกสารมากมายมาใช้ในการอ้างอิง สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับแผนที่นี้ก็คือ การเขียนถึงแอนตาร์กติกา 300 ปีก่อนที่จะมีการค้นพบสถานที่แห่งนี้ อีกทั้งมันยังเป็นแอนตาร์กติกาที่ไม่มีน้ำแข็ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 6,000 ปีก่อน แต่ยังไม่จบเพียงแค่นั้น แผนที่นี้ถูกเขียนขึ้นโดยการใช้เส้นโค้งแผนที่แบบเมอร์เคเตอร์ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยในสมัยนั้น เพราะมันจะต้องใช้โครโนมิเตอร์ที่ถูกคิดค้นในปี 1760 มาเป็นตัวช่วย แล้วปิริริสสามารถเขียนแผนที่ที่มีความแม่นยำขนาดนั้น โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือสมัยใหม่ได้อย่างไร มันเป็นเพราะว่าเขาโชคดี หรืออาจจะเป็นเพราะในสมัยก่อนนั้น มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าที่เราคิด มันก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ หินสามวาฬ นี่คือเรื่องลึกลับน่าสนใจที่ถูกค้นพบในประเทศไทย มันคือก้อนหินยักษ์ในจังหวัดบึงกาฬ และมันดูเหมือนกับว่าเป็นวาฬ3ตัวกำลังว่ายอยู่เคียงข้างกันในป่า โดยว่ากันว่ารูปร่างของหินพวกนี้เกิดจากการถูกลมและฝนกัดเซาะตามธรรมชาติ แต่นั่นก็ทำให้เกิดหนึ่งคำถามว่า แล้วทำไมก้อนหินรอบข้างถึงไม่เป็นเหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าก้อนหินพวกนี้อาจจะเกิดจากอารยธรรมโบราณ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีไม่มีหลักฐานมารองรับ อีกหนึ่งทฤษฎีนั้นก็คือก้อนหินเหล่านี้อาจจะเป็นซากฟอสซิลของวาฬจริงๆ ที่ตายตั้งแต่อยู่ในยุคอดีตกาล ซึ่งถ้านี่เป็นเรื่องจริง สมัยก่อนวาฬเหล่านี้ก็คงจะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬารเอามากๆเลย ตำราวอยนิช ถ้าหากว่าเพื่อนๆ เป็นคนที่ชอบเขียนหนังสือเป็นงานอดิเรก ถ้าอย่างนั้นตำราวอยนิชที่มีอายุกว่า 600 ปี ก็คงจะทำให้เพื่อนๆสนใจขึ้นมาบ้าง มันคือหนังสือที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรลึกลับ และภาพประกอบต่างๆ กว่า 240 หน้า ทั้งนักอักษรและนักแกะรหัสต่างๆ พากันไขความลับของตัวอักษรเหล่านี้ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ บางคนก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้คือการเขียนเรื่อยเปื่อย และอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนัก แต่รูปที่ซับซ้อนต่างๆในตำรา ก็ทำให้หลายๆคนนั้นสนใจ โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดา ได้พยายามใช้ AI ในการไขความลับของหนังสือเล่มนี้ และสามารถไขรหัสลับได้บางส่วน ปรากฏว่าในส่วนแรกของหนังสือเล่มนี้นั้น ถูกเขียนด้วยอักษรฮิบรู เป็นการเขียนแบบไม่ถูกต้อง โดยส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนเกี่ยวกับศัพท์พฤกษาศาสตร์ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็คงไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของตำราเล่มนี้อยู่ดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตหนังสือเล่มนี้จะได้รับการแกะรหัสอย่างครบถ้วน และทั้งหมดนี้ก็คือ 9 เรื่องลึกลับที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ